สวยครับ
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
พี่จะจัดทัวร์หรือคิดว่าน่าอยากจะจัดอยู่อยากจะจัดทัวร์นาเมนต์แบบแข่งกัน2ชมรมNo Mercy กับทำชมรมแก๊งวีอะไรเงี้ยสนุกสนานเพราะว่าสนิทกับเบสอยู่แล้วด้วย เกรงใจกลัวไปถ่วงเขาเหรอโอ้ไม่ต้องห่วงบอกยังไงก็ถ่วง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวว่าจะไปถ่วงเขานะครับมันเป็นการเล่นกันเพื่อความสนุกสนานนะครับ รอบที่ผมจัดทัวร์นาเมนต์เนี่ยคนที่ได้แชมป์เนี่ยไม่ใช่ตัวเต็งของชมรมนะครับจะเป็นคนที่ แรงน้อยเลยนะครับแรงน้อยเลยนะได้แชมป์นะครับ สุ่มทีมไปแล้วแบบว่าเขาเข้าขากัน สวยมากครับเพื่อน คือทุกทีมมีสิทธิ์หมดเพราะว่าเป็นการสุ่มทีมนะครับ อย่างทีมตัวตึงสุ่มได้เจอกันเงี้ยสุดยอด Slam Dunk 2คนแกร่งอะไรอย่างเงี้ยสุ่มกันอยู่ในทีมเดียวกันนะครับแต่ว่าแข่งจริงแพ้นะครับกลายเป็นว่ามีถ้วยทองหรือมีคนอื่นอยู่ในทีมอีก1คนไง
絶対勝つ。面白い。
แล้วระบบทีมมันไม่ได้นะครับแล้วไม่ได้คุยทีมกันน่ะคือได้เพื่อนไม่คุยทีมกันก็แตกหมดนะครับไม่ว่าจะแรงอะไรก็แตกหมดอะ ต้องคุยกันนะครับถ้าจะเล่นแข่งขันนะ
しつこい。
สวยมากเพื่อน แว่นตัวเตี้ยเหรอผมก็ตบไม่ค่อยเป็นส่วนใหญ่ชูมือเอาอะ ชูแบบสุดแขนอะสุดพลังอะไรเงี้ย ใครตบเป็นบอกเพื่อนหน่อยเหมือนเขาต้องตบไวตัวเนี้ยแล้วผมรีเฟกช้า ตบไม่ค่อยได้ยกมือง่ายสุดตบพลาดมันไปยิงด้วย ต้องนับลูกตบเอาอะถึงจะดีลุ้นก็เขาเรียกว่าคุ้มกับการเสี่ยงนะครับ
もらった。屈辱。
อุ้ยจังหวะดีนะโอดาตบโดนนะครับแต่ตำแหน่งไม่ได้นะไอ้นั่นคือเขาตบโดนนะครับ
もらった。
เอาไงดีอะเบสควรจัดไหมหรือว่ายังไงดี
海南が勝つ。
もらった。
อ๋อกดอันติไปด้วย <laughs> เพื่อนดังได้วะ
俺が制す。
สวยมากเพื่อน ไปได้อันติเรา เอาเป็นวิธีชูมือไหมชูมือปิดแว่นเตี้ยยังไงให้มันยิงลงชัดน้อยๆ
パスパス。
อุ้ยพลาด สวยครับเพื่อน ตบหายเลยว่ะ
交代は嫌だ。
ตอนนี้มีลุ้นแตก ใช่มันต้องการสองคนถึงจะตบได้นะถ้ากันคนเดียวตบลำบากนะครับ ไอ้ลูกนี้อย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยโอกาสลงสูงมากๆอย่างเงี้ยก็ต้องตบต้องเสี่ยงตบแต่ว่าตบช้าไปหน่อยนะครับ ใครเล่นมากี่สองนี่คือเกมเดาใจอะ เดาไม่ถูกคือแตก
勝負してやるよ。交代は嫌だ。
ใครเดาถูกมากี่แตก บางคนแม่นถ้าเป็น ตัวเนี้ยมันไม่ต้องชูมือลูกที่2หรอกครับเปิดเกมมานับเขาดีกว่าเขายิงไป3ลูกแล้วอะอาจจะมี2ลง1นะครับแต่ถ้าเขายังไม่ยิง3ลูกเนี่ย
交代は嫌だ。
ไม่มีหรอก2ลง1อะมันไม่ค่อยแม่นขนาดนั้นนอกจากเราซวยอะ นานๆเห็นทีก็ชูไปจนลูก3ลูก4อะถ้าเขายังไม่ยิงลงสักลูกเลยนะครับลูก4ค่อยตบยังทันเลยนะบางทียิงไม่ลงเลยนะครับ
交代は嫌だ。
もっと褒めてくれ。面白い。
ไม่กล้าซ้อนไกลด้วยว่ะกลัวมันจ่ายคืน
褒めてくれ。
ดังในดงเทพ SG
面白い。
สอนวิธีตบแว่นเตี้ยหน่อยดังในดงตบเป็นปะ มีคนอยากรู้โอ้โหเทนไซด้วยนะครับเสียดายอันตีนะน่าจะเก็บไว้ให้
交代は嫌だ。
มิยามาสึ สวยมากเพื่อน
王者の勝利に疑いの余地は。
ข้างเขาเดารัวๆสวัสดีครับอธิกร
海南が勝つ。
โอ้โหค้างอ่ะดีนะไม่กดตบเข้าไปตัวละครค้าง สวยครับ EK EK เจอมิยามาสึต้อง EK โอ้โหเนี่ยคือต้องตบลูกอย่างเงี้ย ดีไว้ไม่ลง นี่ไงล่ะลูกลงอย่างเงี้ยเพื่อนเป็นเห็นไหมเขามาสอนให้ตอนที่แบบมีโอกาสลงสูงมากๆนะครับ
絶対勝つ。
สวยมากเพื่อน ผมนี่รออากิระเลยเท่ด้วยพี่อากิระ
やるぞ。この僕にできる限りのことを。
ฉันมีไม้ตายจัดไป
絶対勝つ。
เขาบอกมีไม้ตายปล่อยบอลให้อติ อ่ะเนี่ยฟังดังในดงหรือข้อมูลดังในดงแน่นนะ
海南が勝つ。
อุ้ยล้มด้วยว่ะ
あっちし。
แต้มโคตรไหลเลยนะ34-28นี่ถือว่าเยอะมากนะครับ ตัวทำแต้มคงไม่ใช่ทาง จริงๆพี่ก็เล่นได้นะครับตัวทำแต้มแต่ว่าพี่ต้องเป็นเมนเลยอะถ้าตัวทำแต้มแรงที่พี่อยู่นะครับเป็นแบบเล่นบ้างไม่เล่นบ้างไม่ไหวนะพี่มีแต่สัตว์ประหลาดอยู่ คือทำแต้มก็ต้องทำแต้มเลยนะครับเลือกสายของตัวเองเลยเซนเตอร์ก็ต้องเซนเตอร์เลยนะครับเล่นค่อมไปค่อมมาแตกอย่างผมเนี่ย main ทำแต้มที่ผมเล่นเซนเตอร์ได้เนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรนะครับผมเป็นเซนเตอร์ที่แบบว่าเล่นอะไรที่มันง่ายๆไม่ได้ยากมากเจอตึงมากๆสู้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าให้ทำแต้มแบบได้หมดเจอชนได้ทุกตี้นะ ถ้าตี้เราเข้มด้วยนะครับพี่ชนได้หมดนะครับแพ้ไม่เป็นไรสนุกแน่นอนนะไม่มีแบบว่าไปยืนแบบอ๋อ จิตใจแตกสลายยอมแล้วไม่มีนะถ้าเป็นทำแต้มก็ต้องทำแต้มไปเลยนะครับในแรงแบบสูงๆอ่ะส่วนใครเล่นในทุกสายเนี่ยน่าจะเป็นพรสวรรค์ของเขานะครับหรือว่าเล่นตัวนี้ก็เก่งทำแต้มก็ได้เซนเตอร์ก็ได้ชนได้หมดทุกตี้อย่างเงี้ยแสดงว่าคนนั้นเก่งมากๆนะครับ ผมถ่วงทุกตำแหน่งครับ <laughs> มันต้องเลือกสายอะเกมเนี้ยมันเล่นยากจริงๆไอ้ที่บอกว่าต้องเลือกสาย main ทำแต้มเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเวลาเราเล่นตัวละครไหนที่สมมติว่าพี่เล่นลิงจนถึง จุดจุดหนึ่งแล้วอะมันจะมีช็อตที่แบบคนที่ไม่ได้เป็น main ลิงทำไม่ได้ต้องเป็น main ลิงเท่านั้นถึงจะมองช่องในการทำแต้มออกว่ามันไปทางไหนอะคือภาพมันจะช้าลงนะครับแต่ถ้านานๆมาจับทีนะมองไม่ทันนะครับมองไม่ทันว่าเราต้องไปทางไหนวะเลี้ยงแล้วไปทางไหนวะกด skill มั่วคือกดไปอย่างนั้นอะ อันนี้เป็นความแตกต่างระหว่าง main ทำแต้มกับ main เซนเตอร์อะไรเงี้ยส่วนใครที่เป็น main เซนเตอร์เขาจะรู้ไงปล่อยบอลแล้วว่ามันมาซ้ายแน่นอนโอกาสมาซ้าย 80% อะไรเงี้ยหรือบอลมันเด้งต่ำแน่นอนเราแบบกด rebound ไวได้เลยหรือเราควรจะ block out มันไหมอะไรอย่างเงี้ยบางทีพี่สลับไปสลับมาพี่ก็มึนๆงงๆนะครับก็พอเล่นได้แต่ว่าไม่ได้เล่นเก่งไง พี่อย่าชมผมแพทนี่มันของจริงเล่นเซนเตอร์ได้นะแถมมิสซี่แกร่งหนึ่งด้วยนะ แสดงว่าผมเก่งมากใช่ใครเล่นได้หลายๆสายเนี่ยคือเก่งมากๆนะครับ เล่นแล้วต้องเป็น main แบบว่าทำแบบได้สุดด้วยนะครับ อ๋อตอนนี้ว่าทำไมตี้เราโหดจัง เฮ้ย ซากุระงิเคไม่มีชมรมอยู่เหรอแก๊งวีปะล่ะอยู่แก๊งวีปะล่ะ ชอบคนเล่นเซนเตอร์เก่งๆชอบเลยนะ จีบทุกคนที่เป็นเซนเตอร์นะครับ คนนี้เหมือนเขาเล่นได้หลายอย่างด้วยนะหลายตำแหน่งแต่ว่าเซนเตอร์คือตัวสุดของเขาเหมือนโคงเรสจะติดแกร่งด้วยป่ะ ถ้าจำไม่ผิด เจอกันบ่อยอยู่ เนี่ยโคงเรสแกร่งหนึ่งไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังแกร่งอยู่หรือเปล่า คนนี้ของจริงของจริงไม่มีชมรมด้วยว่ะ ถ้านายดู stream อ่ะแก๊งวีไหมล่ะ แก๊งวีอย่างมันนะบอกเลยลงไม่ลงเป็นเรื่องปกติ ยิงโล่งไม่ลงชีวิตเปลี่ยนนายจะรู้ว่าความยากของเกมมันคืออะไรนะครับถ้านายเข้าแก๊งวี